นะครับ หรือว่าผู้ใดกำลังเฮ็ดก็เฮ็ดให้ดีๆนะครับ นะครับ ให้ดีๆให้เฮานะครับ เป็นที่อาศัยนะครับ ของนกหนูปูปีกแล้วก็มนุษย์นะครับ หรือว่า พี่น้องเฮานะครับ หรือว่า แขกไปไทยมานะครับ พี่น้องเด้อ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายบักถั่วรักษาเพลี้ยได้นะครับฉีดฉีดแต่ฮอร์โมนก็โอเคแล้วนะครับให้ปุ๋ยทั้งใบให้ให้ปุ๋ยทั้งรากครับนี่หวานกรอบนะครับบักซีดาอันม่วงนะครับพี่น้องเด้อ นี่ปลูกทิ้งๆไว้ในสวนก็ดีกันนะครับ ของแปลกนะครับสวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเอามาอัปเดตไอ้บักถั่ว พุ่มพันธุ์ขาวกรอบนะครับ นี่ครับพี่น้องลูกดก แบบชนิดที่ว่าบ่แบ่งผู้ใดเลยนะครับ ในบรรดาบักถั่วพุ่มนะครับพี่น้องแล้วก็สามารถนะครับเก็บ เก็บลูกนะครับหรือเก็บผลผลิตนะครับ ได้เรื่อยๆพร้อมนะครับบ่คือจังบักถั่วที่ว่า เฮาซื้อนำตลาดนะครับบักถั่วพุ่มตลาดมันสิเป็นสีสีเขียวๆนะพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันจะออกลูกขาวนะครับพี่น้องนี่ครับอันนี้คือเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ ปลูกอยู่บริเวณสวนผมเลยนะครับพี่น้องแล้วก็ปลูก ปลูกอยู่ประมาณสองรุ่นแล้วนะครับแล้วก็สิลงรุ่นที่สามนะครับไปเรื่อยๆนะพี่น้องเด้ออันนี้เฮาก็อยู่ถึงคู่สาลูกไม้ของผมนะครับในลูกนี้นะครับนี่นะครับพี่น้องคู่สาลูกไม้ของผมนะครับนี่กะปลูกต้นไม้นะครับ เต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แต่ว่ากะที่เอาลงเอามาลงอีกนะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับพี่น้อง อันนี้พอดีพื้นที่หม่องนี้เฮาบ่สามารถที่จะ ปลูกพวกไม้ยืนต้นได้เฮาก็ต้องปลูกพืชอายุสั้นนะครับอย่างเช่นบักถั่วบักแตง นู่นนี่นั่นไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งหม่องนี้เฮาอาจอาจสิใช้ เป็นประโยชน์ก็ได้นะครับ ในโอกาสข้างหน้านะครับหรืออาจจะเป็น ห้องน้ำหรือว่าเป็นบ้าน หรือว่าหยังก็แล้วแต่นะครับพี่น้องเฮาก็บ่สามารถที่จะปลูกไม้ยืนต้นได้นะครับในอนาคตบ่แน่บ่นอนนะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้ว เฮาก็ปลูกพืชพวกนี้แหละครับ ไม้ไอ้พืชอายุสั้นนะครับอย่างเช่นบักถั่วพุ่มนะครับ พันธุ์ขาวกรอบนะครับกรอบอีหลีพี่น้องกรอบนี่หักดังเกราะเลยนะครับ กินแล้วก็หวานนะครับแซ่บนะครับ อย่างที่ว่าผมทายพี่น้องเขาเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับพี่น้องเด้อนี่ครับกำลังออกดอกบักสุดขีดเลยนะครับพี่น้องอันนี้ขี้ไล่นะครับนี่ ขี้ไล่นะครับนี่ บ่ค่อยได้ฉีดฮอร์โมนนะครับคือปล่อยแบบเขาตามมาเยิ้มหรือตามธรรมชาติเขานะครับนี่ ส่วนทางนี้ก็เป็นชาแม่เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ชาแม่ก็บ่ค่อยงามปานใดครับเพราะว่าบ่ได้เอาใจใส่ปานใดนะครับ ระหว่างชาแม่ก็สิมีนะครับบักพริก นี่ครับบักพริกบักพริกเขียวเฮานี่แหละครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับกำลังแตกออกยอดนะครับ อันนี้ก็เป็นชาแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ก็ปลูกทิ้งๆไว้นะครับ รู้สึกว่ามันมันสิกระแดงหรือว่าจังใดนี่พี่น้องกำลังออกหน่วยนะครับนี่ ชาแม่นะครับชาแม่เกาหลีบ่ได้บ่ได้ทายพี่น้องเฮาเบิ่งแล้วนะครับนี่ครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับ นี่ครับหมวดปลาไทฝนเพิ่นว่าปลูกทิ้งๆไว้นะครับ กำลังใหญ่กำลังงามนะครับ คือปลูกปลูกแบบ ปลูกปลูกแบบตามมาเยิ้มนะครับ นี่แหละพี่น้องบ่ได้ฉีดฮอร์โมนฮอร์โมนหยังนะครับ แต่ว่าก็สิปลูกเพิ่มไปอีกอยู่นะครับ แต่ว่ารุ่นต่อไปต้องให้งามกว่านี้นะครับ ถ้ามันงามนะครับ มันเคลียร์มันสิบัก เต็มพืชเลยนะครับ เต็มเต็มพื้นดินเขาเลยนะครับ อันนี้คือเขาปลูก ปลูกเพื่อนะครับ เอาแนวพร้อมนะครับ รักษาพันธุ์ไว้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเบิดนะพี่น้องก็ถามกันมาหลายนะครับ แล้วก็เอาไว้ถ้ากินแต่ของเองนะครับ คือบ่ได้ว่าหลายนะครับ ประมาณ หกเจ็ดแถวนี่แหละพี่น้องมันก็ ถือว่าบ่พันบ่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 ปานใดนะครับนี่ บ่ปานใดนะครับ ความงามเขาก็บ่ทันบ่บ่ได้ถึงกับทุกครั้งนะครับแต่ว่าก็ สูงสิได้กินหน่วยอยู่นะครับสูงสิได้ในอยู่แต่ว่าคือสิบ่ได้ในง่ายเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ ชาเมียเฮา นี่ครับเบิ่งชาเมียนะครับ ชาเมเรานะครับ กับบ่ปานใดดอกพี่น้องปลูกแซมด้วยบักพริกนะครับนี่ บักพริกตำปนตำแก้วเฮานี่แหละกำลังแตกยอดนะครับอ่อนๆนะครับ ปลูกนะครับทิ้งทิ้งไว้ บ่ตายนะครับเดี๋ยวอีกจักหน่อยเดี๋ยวมันก็ออกหน่วยนะครับออกใบเฮานะครับ นี่ชาแม่ครับคือมันกระแดงนะครับนี่เขาเรียกว่ากระแดงนะครับทานว่ากระแดงนะครับมันบ่ออกลูกไว้ไว้ปานนี้นะครับนี่เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้ดูแลนะครับเขาปลูกทิ้งๆไว้ซีนะครับนี่ ลูกบักชาแม่นะครับ แต่ว่าหุ่นที่สองผมก็ไถดินไถดินไว้แล้วนะครับ ไถไว้แล้ว ที่ลงทั้งชาแม่ทั้งบักทั่วนะครับผสมกันเลยนะครับ นี่นะครับ บักชาแม่นะครับที่เขาปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ ก็หลายต้นเติบนะครับ ชาแม่เฮา หลายคนก็สั่งไปบ่รู้ว่าเป็นจังไดนะครับพากันรักษาพันธุ์ไว้บ่บูครับพี่น้อง นี่ นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต้นงามก็มีนะครับต้นจีไรก็มีนะครับ ปะปนกันไปนะครับแต่ว่า ถือว่าบ่บ่งามปานใดนะครับรุ่นนี้นะครับทางงามมันต้องเต็ม เต็มพื้นไปเลยครับแต่ว่าก็ได้กินอยู่ดอกครับพี่น้องได้กินหมากกินผลมันอยู่ นี่ครับพี่น้อง ชาแมว นี่แหละ นี่เขากลับมาปลาทั่วนะครับซึ่งว่า ดอกดกลูกดกนะครับ บ่อยากบ่มีผู้ใดลืนเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ถือว่าบ่บ่งามปานใดนะครับ ขนาดบ่งามยังซ้ำนี่เนาะพี่น้องส่วนงามอีซ้ำใดครับเบิ่ง ถั่วปุ่มเฮา กำลังติดดอกออกผลออกหมากเฮานะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับเรียบร้อยนะครับเก็บสิเบิดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุ์พื้นบ้านพี่น้อง เฮามีในหัวในสวนนะครับ เอาไว้ใน ครัวในเฮียนเฮาก็บ่บ่เสียหายนะครับเฮาเก็บไว้นะครับปลูกให้ลูกให้หลานหรือว่าปลูกบริโภคในครัวเรือนเฮาก็ได้นะครับเพราะว่ามันปลูกได้นะครับ ยันลูกยันเหลนเลยนะครับเฮาเก็บ เก็บไว้นะครับ เก็บเมล็ดพันธุ์เฮาไว้นะครับเบิ่งเพียงความดกของเขานะครับ มันดกคักอีหลีนะครับแล้วก็ มันสิออกเป็นรุ่นเป็นรุ่นมาเรื่อยๆนะครับบ่แม่นว่าออกทีเดียว จบเลยนะครับมันออกเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เขาสิออก มาออกผลเฮาเรื่อยๆนะครับอันนี้คืออัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้ออยู่สวนผมนี่นะครับ หมู่หนึ่งก็มีอยู่สี่แถว อยู่หน้าสวนหมดครับกำลัง กำลังปงขึ้นมานะครับได้จักสามสี่ใบนี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา มันโบกอีหลีเลยครับ นี่ครับ ช่วงนี้ก็หาโมงกว่าเลยเด้อพี่น้องเด้อหาโมงแรงนะครับ แดดลมลมตกนะครับ ยางเลาะหัวเลาะสวนเฮาน่ะ ข้าเลาะเบิ่งบักทั่วนะครับ ปลูกง่ายนะครับ ปลูกง่ายบักถั่วรักษาเพลี้ยได้นะครับฉีดฉีดแต่ฮอร์โมนก็โอเคแล้วนะครับให้ปุ๋ยทั้งใบให้ให้ปุ๋ยทั้งรากเขาก็งามนะครับปลูกช่วงนี้ก็งาม งามนะครับเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับพี่น้องเขา บักถั่วเขามักน้ำแล้วพี่น้องเด้ออย่าขาดน้ำนะครับแต่น้ำไหลก็บ่ดีนะครับเดี๋ยวไม่ได้ตกชินโรคนะครับให้พอดีพอดีนะครับ นี่ครับบักถั่วพุ่มเฮานะครับ จ้าพี่น้องเบิ่ง กินได้แล้วนะครับกินได้แล้ว นี่นะครับ กรอบอีหลีได้พี่น้องกรอบอีหลีได้ อืม หวาน หวานนะครับ อืม กรอบอืม ศอกหนึ่งผมได้ครับเนี่ย ศอกหนึ่ง ขนาดว่าบ่งามนะครับ ขนาดว่าบ่ได้ดูแลนะครับ อืมต้อง ลูกสวยๆนะครับ สะอ่อนมาพี่น้อง ว่าท่านได้เก็บผลผลิตเด้อครับเด้อนี่ อันนี้ปลูกเอาแนวนะครับเด้ออันนี้ปลูกเอาแนวแนว ปลูกเอาแนวนะครับเนี่ย มีอยู่ สามสี่ร่องนะครับ โอ้กรอบกรอบนะครับกรอบ ครับ บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ครับผมสิค่ำแล้วนะพี่น้องเด้อ ไผ่อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ไผ่สร้างเดี๋ยวเพิ่นไผ่อย่างเป็นน้อง ใบน้อยๆนะครับเนี่ย มีอยู่ต้นเดียวเดี๋ยวเอาไปถ้าขยายพันธุ์ถ้าเสียบ ถ้าเสียบขยายพันธุ์เลยนะครับนี่ มีอยู่ต้นเดียว บนสวนนะครับ หลังจากเพิ่มบักทั่วพี่น้องยางเลาะสวนนะครับยางยางที่ละพี่น้องถ้ามีเวลาเขาก็ยางเลาะ เลาะเล่นนะครับเลาะเล่นหัวเล่นสวนนะครับ เป็นต้นสักทองครับ ปีแรกขี้ลายขี้ลายเบิ่งเบิ่ง เบิ่งปีนี้ครับ มันพากันใหญ่เอาใหญ่เอานะครับเบิ่ง ใบนะ เอาไปห้องกันอิหยังก็ได้ตัวนี้ ใบสักนะครับเบิ่ง เห็นน้อยๆขี้ได้ไล่นะครับเพราะแต่มันได้ใหญ่นะครับมันบ่ล้อผู้ใดมันบ่เอื้อนผู้ใดเลยเนี่ยต้นสักนะ ตายยากความนะครับต้นสัก นี่นะครับเบิ่ง ใบกันใหญ่คักใหญ่เนี่ย พี่น้อง บ่งามของพร้อมนะครับนี่ต้นสักนะครับ บ่งามบ่หยังนะครับ นี่ ขันขันมันสีใหญ่นะข้าวเดียวนะครับ พี่น้อง ต้นสักนะครับสักทองนะครับพี่น้องตั้งปีก็เป็นต้นไม้ต้นไหลนะครับแต่ว่า หมูตายเพราะในปลูกสามเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังปรุง ขึ้นมานะครับ มายืนต้นเฮานะครับเบิ่ง สักทอง เตากะ นะครับ พยุงไหหลำนะครับพยุงไทยนะครับมะฮอกกานีต้นแดงนะครับ มีทุกชนิดนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องตายยากบ่ยากนะครับถือเครื่องตัดหญ้าจังหวัดจังรอบนะครับ เงาะก็ยังขึ้นมาให้เฮาอยู่นะครับแถมแตก แตกหมูมาให้อีกต้นหนึ่งพร้อมนะครับ อันนี้คือห้อยถือเครื่องตัดหญ้านะครับ เครื่องตัดหญ้าตัดไปหลายรอบแล้วแต่ว่ารอบนี้คือบ่บ่บ่เป็นหยังหรอกครับเพราะว่ามันมันต้นใหญ่แล้วเฮาเฮามองเห็นแล้วครับ นั่นคือ ต้นแรกนะครับอันนี้ต้นสามนะครับ กับบริเวณนะครับ สระเฮานะพี่น้อง ต้นกล้วยนะครับอลังการงาม เข้าปีนี้ครับงาม อีกจักน้อยออกปีนะครับ ที่ไปส่งที่บ่ได้ส่งตลาดไทยบ่พี่น้อง กล้วยผมนี่หลายครับครับ หลายร้อยต้น เปียมันออกปี อืมปีนะ พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวมือใดแกงปลาดุกพี่น้องเบิ่ง มือใดแกงปลาดุกนะครับ มือใดแกงปลาดุกเขาก็จัง นะครับ จังมาเด็ดเอานะครับ นี่อีกมือสองมือนะครับ นี่กล้วยนะครับแต่ดอกเงานะครับ ต้นต้นพันธุ์เฮานะครับ นี่ก็จะเอาไปเอาไปปลูกต่อนะครับนี่ต้นนี้ บักซีดา อันนี้พ้อยผมควรเอาออกมาปลูกนะครับ นี่พี่น้องบรรยากาศสุดๆนะครับบักซีดาเฮานะครับ อัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งกล้วยนะครับ ปีกายกี่ไร่ครับปีนี้แทงหน่อออกมาใหม่นะครับ กล้วยนะครับแล้วก็ไม้ยืนต้นเฮานะครับหลายอย่างบักซีดาม่วงนะครับพี่น้องเคยเห็นไหมครับนี่แหละ บักซีดาม่วงนะครับ นี่ ซีดาม่วงหลายต้นครับมันยี่สิบต้นพอละ แม่มกล้วยอ่ะพี่น้องเอ้ย แล้วเดี๋ยวมื้อหลังสิมาพาพี่น้องเฮามาเบิ่งกล้วยนะครับเฉพาะกล้วยเลยนะครับนี่เบิ่ง โคตรแตกนะครับเบิ่ง เบิ่งมันแตกออกไหมเฮา หกห้านะครับ ห้านอ เห็นไหมพี่น้องหานอเลยนะครับนี่ ห้าพนอนะครับ กล้วยนะครับ สุดยอดหกหกนอเลยครับคุณน่ะ โคตรๆเลยนะครับ นี่ก็แตกเบิ่งนี่ต้นพันธุ์ได้แล้วครับนี่ แต่ว่าต้นนี้ที่ว่าเป็นต้นพันธุ์ดอกเพราะว่าให้มันเป็นต้นที่สองนะครับ นี่คือต้นแรกนะครับเขาสิออกกันมาครับผมสิบ่ก้นขุดก้นนี่นะครับผมจะไปขุด ต้นต่อไปนะครับเพื่อว่าต้นนี้นะครับมันจะได้ออก ออกไอ้ ปีหรือว่าออกหน่วยนะครับ ต่อจากต้นต้นต้นแรกต้นแม่เขานะครับนี่คือเป็น เป็นกล้วยหุ่นที่สองนะครับพวก เราเขายังไปล้อเอาพวกไอ้ หุ่นที่ สี่ที่ห้านะครับให้เขาหลายต้นก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเขาจะเอาต้นนอนเนี่ยเขาผมยัน ผลผลิตเป็นสิบ่ทันกันนะครับพี่น้องทักษะนิดๆน้อยน้อยๆนะครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะครับต้นใด ต้นใดใหญ่นะครับรองจากต้นแม่มันเขาจงไว้นะครับ แล้วก็เอา ต้นนะครับสามสี่พอละ เอาไปปลูกนะครับพี่น้องให้เขาสร้าง เพื่อนก่อนนะครับสร้างให้นะครับมีผลผลิตออก หนึ่งสองสามนี่สินะครับพี่น้องเขาจึงหา หาไปนะครับ หาไปปลูกนะครับพี่น้อง นี่บักม่วงนะครับเป็นบ้ายังมาปลูกเกิดย้ำนี่พี่น้องเบิ้งเป็นดอกพร้อมเด้ โอ้ย เบิ้งนะ นะครับกำลังแตกดีครับแตกดีครับกล้วยนี่นี่ยังที่เขาจงไว้เลยครับนี่ สำหรับปีพืช มึงพยุงเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พยุงต้องแต่งกิ่งนะพี่น้องนะเพราะว่างาของเขามันติไปทั่วทิศทั่วแดนนะครับ พยุงเฮา ท่ามกลางบักม่วง นี่ มะม่วงนะครับ แล้วก็นี่ บักซีดาม่วงนะครับนี่ก็ได้กินหลายหน่วยแซ่บดีนะครับ หวานกรอบนะครับนี่หวานกรอบนะครับบักซีดาอันม่วงนะครับพี่น้องเด้อ นี่ปลูกทิ้งๆไว้ในสวนก็ดีกันนะครับ ของแปลกนะครับย้ำแขกไปไทยมาเขาก็สิได้ถามบักซีดาหยังครับเขาก็ติดต่อบักซีดาม่วงนะครับแซ่บอีหลีบางที่นะครับ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องว่าแซ่บนะครับเพราะว่าของแปลกนะครับ แต่ว่าแซ่บอีหลีแหละพี่น้องนี่บักซีดานะครับบักซีดา กิมจูนะครับกิมจูนะครับปลูกทิ้งๆไว้นะครับปลูกแบบอินทรีย์ บ่ต้องได้พออีหยังละ พอแตาดินนะครับกับน้ำฝน นี่ครับ หลากหลายหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเด้อเปียกล้วยเฮา งามแฮง กะข้าวๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ พาเบิ่งนะครับบักทั่วแล้วก็เบิ่งบักชาแม่แล้วก็ย่างเลาะสวนนะครับไปน้ำกัน มีหลายอย่างโพดพี่น้องที่พี่น้องผมพยายามถ่ายทุกหมองทุกมื้อให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับทุกมื้อทุกมื้อแหละ อัปเดตย่างเลาะสวนนั่นนี่นั่นนะครับ ให้เฮาเบิ่งนะครับกัน นี่แหละย่างมาพ้อเข้าป่ากับพ้อผลไม้จังซี่เด้อ ผลไม้นะครับคนแจวมาน้ำก็จะดีให้กันครับนี่ ผลไม้เฮา เข้าป่าเข้าดงก็ยังพ้อผลไม้นะครับ อย่าพ้อแต่สัตว์ป่าครับน้องสัตว์ป่าเลี้ยคานนั่นสิพิจารณานะครับ นี่ครับ ทาว่านแหนะครับเนี่ยมองนี้เฮากะนะครับบัวที่เอาบัวขึ้นอยู่ครับพี่น้องมัน ปล่อยน้อยเดียวดึงเบิ่งมันเพลียนะครับเฮาต้องมาตัดเงาตัดเงาออกนะครับ นี่ อันตรายนะครับเดี๋ยวที่ลื้อยากนี่เพราะว่าเดี๋ยวว่างๆผมก็สิลื้อออกนะครับนี่บัวอันตรายอันตราย ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับบัว ถ้าเป็นบัวแดงบัววาดอกอันนี้เบิ่งจากบัวบัวกินใบบ่ได้กินดอกบ่มีดอกเลยไหม นี่ เรือนี่มองทาวานปลาผมนะครับ เขาอยากปลาเอาเงี้ยมาวานหล่อๆนะครับ บาทเดียวพอนะครับ เอาไปต้มเอาไปย่างปิ้ง แก้มเราแก้มเบียร์ไปแล้วสุดแล้วแต่เขาที่เอาไปนะครับ บาทเดียวเท่านั้นครับเพราะว่ามันมีแต่บักซ้ำนี่นะครับ หรือว่าใหญ่กว่านี้นะครับ ย่างแบบขี่ไม่ต้องเอาออกนะครับเบิดเท่านั้นนะครับค้นแก้วนะครับ พริกผงนะครับ นะครับสุดยอดอีหลีเลยครับพี่น้องเด้อ เนี่ยแหละ แต่บรรยากาศดีพี่น้องยามแลงนะครับพี่น้อง นี่กับ บรรยากาศ สวนเกษตรนะครับ ที่ บ่มีมืออดแท้นะครับถ้าเขาสร้างได้แบบนี้ครับบ่เกิดบ่ว่าสิเกิดวิกฤตหยังก็ซ้ำนะครับ อยู่เฉพาะในสวนนี่ก็อยู่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอีกจักปีสองปีนะครับ อภิมหาต้นไม้มันสิขึ้นมานะครับ เต็มสวนผมเลยครับ ไปปกคลุมด้วยต้นไม้เบิดนะครับ ตอนนี้เขาก็ค่อยๆเฮ็ดไปถ่ายพี่น้องเขาไปเบิ่งนะครับ ค่อยๆเบิ่งเรื่อยๆนะครับ หลายๆคนที่ติดตามผมจะเริ่มเริ่มแรกนี่สิฮู้เลย บ่ทันได้มีต้นไม้จักต้นนะครับ แต่ตอนนี้มันกำลังต้นไม้เฮากำลังใหญ่กำลังใหญ่นะครับ แล้วพี่น้องก็โปรดติดตามไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ติดตามแล้วก็กลับมาบ้านกลับมาเฮ็ดนะครับ หรือว่าผู้ใดกำลังเฮ็ดก็เฮ็ดให้ดีๆนะครับ นะครับ ให้ดีๆให้เฮานะครับ เป็นที่อาศัยนะครับ ของนกหนูปูปีกแล้วก็มนุษย์นะครับ หรือว่า พี่น้องเฮานะครับ หรือว่า แขกไปไทยมานะครับ พี่น้องเด้อสร้างไว้ เขาเจ้าเบิ้งนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็นะครับ ให้เป็นแรงบันดาลใจในชุมชนนะครับ ในชุมชนในอำเภอในจังหวัดทั้งสิ้นนะพี่น้อง เขาต้องสร้างไว้นะครับ เพราะว่า เกิดวิกฤตหยังก็สู้เฮาเฮ็ดแบบนี้ไปบ่ได้นะครับ เพราะว่ามีทุกอย่างนะครับ ระหว่างพื้นนาว่างเปล่ากับมีจังซี่ทุก มีทุกอย่างเฮ็ดจังไดพี่น้องอันใดมันดีกว่ากันนะครับ สมมุติเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเสร็จปุ๊บ มันบ่มีหยังกินเลยนะครับก็คือค่อยแต่เฮ็ดนาปีอย่างเดียว แต่ว่าเฮาแบ่งพื้นที่นาเฮานะครับ พื้นที่นาเราห้าไร่แบ่งมาใช้งานสักสามไร่นะครับ ปลูกขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกพืชปลูกผักแปดชนิด สามสิบชนิดชนิดจังซี่นะครับนี่มันก็สิใหญ่โตวันโตคืนนะครับแล้วเราก็จะได้กินไปพร้อมนะครับ ระหว่าง จบ ถึงหานาให้นานามาเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาต่อนะครับ นี่ครับคืออย่างผมกำลังเฮ็ดอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ นี่ถ้าผู้ใดเฮ็ดนะครับ มันก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดบ่เฮ็ดก็ได้แต่ แต่อยากเฮ็ดซื่อๆนะครับ เกิดความอยากอยากแต่บ่ลงมือทำก็บ่ได้นะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ ผมก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องสวัสดีครับ